บ้านมาใหม่ ชั้นเดียว โครงการบรรจงเฮาส์ตาปาน ซอยพ่อขุนทะเลสิบ เดินทางสะดวกสบาย ถนนกว้าง จอดรถได้ เนื้อที่หลังนี้ สามสิบสี่จุดสาม ตารางวา มีทั้งหมด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ พร้อมโซนห้องรับแขก มีต่อเติมห้องครัวเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังนี้เป็นหลังริมมีพื้นที่เหลือรอบบ้านด้วยนะคะ พร้อมกับของแถมแอร์สองเครื่อง ผ้าม่านทั้งหลัง ทีวีโซฟา เฟอร์ทั้งหลังเลยค่ะ ทำเลของหลังนี้นะคะ ใกล้โรงพยาบาลสุราษฎร์ ใกล้โลตัส เซ็นทรัล ตลาดไดมอนด์ แค่ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้น สำหรับใครที่สนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง แปด ห้า แปด แปด เก้า ค่ะ